มหิทธิฤทธิ์ของพญานาคสมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลมีเรื่องเกี่ยวกับพญานาคปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกหลายบทตอนด้วยกัน ถ้าจะลำดับตามอายุไข ต้องถือว่า ท้าวมหากาลนาคราช แห่งมันเชริกะภาวันเป็นท่านแรก ที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนา ตามตำนานกล่าวว่า ท่านผู้นี้มีอายุเท่าท้าวมหาพรหมเลยทีเดียว คือมีอายุเท่ากับอายุไขของแสนโกฏจักรวาล กล่าวคือ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะ เลิกบำเพ็ญทุกรกิริยา หันมาเสวยข้าวมธุปายาต ที่นางสุชาดาถวายพร้อมถาดทองคำ เมื่อเสวยแล้ว ทรงนำถาดไปยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงอธิษฐานว่า หากสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในชาตินี้ ถาดทองจงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป แล้ววางถาดใบนั้นลงบนผิวน้ำ ก็บังเกิดมหัศจรรย์ ถาดทองลอยทวนน้ำไปไกลถึงแปดสิบศอก ก่อนจะจมลงในวังน้ำวนแห่งหนึ่ง ซึ่งเบื้องล่างเป็นพิภพใต้บาดาลที่อยู่ของ ท้าวมหากาลนาคราช แล้วซ้อนลงบนถาดทองสามใบ ของพระพุทธเจ้าในอดีตสามพระองค์ เกิดเสียงดังไปกระทบโสตท้าวมหากาล ทำให้ตื่นจากบรรทม และนึกรู้ว่า บัดนี้ มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อุบัติขึ้นแล้ว จึงจัดงานเฉลิมฉลองสมโภชถวายพระเกียรติแด่เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งใกล้จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในไม่ช้านี้ หลังจากพุทธกาลล่วงไป เมื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จสู่ปรินิพพาน พราหมณ์ชื่อโทนะ ได้แบ่งพระบรมธาตุออกเป็นแปดส่วน กษัตริย์แห่งราชวงศ์โกริยะเมืองรามคาม ได้รับแบ่งพระบรมธาตุไปส่วนหนึ่ง บูชาอยู่ได้หลายร้อยปี สถูปบรรจุพระบรมธาตุแห่งรามคาม ซึ่งอยู่ใกล้แม่น้ำพังทลายลง พระบรมธาตุจมหายไปกับกระแสน้ำ ฝ่ายท้าวมหากาลนาคราชทราบเข้า จึงอัญเชิญไปไว้ณมันเชริกะภาวันแห่งนาคพิภพของตน เมื่ออรหันตสาวกทราบข่าวนี้ จึงแสดงสังฆาภินิหารลงไปยังพิภพใต้บาดาล เพื่อทวงพระบรมธาตุกลับคืนมาท้าวมหากาลนาคราชไม่ยอมให้ ซ้ำยังกลืนพระบรมธาตุไปไว้ในท้องแล้วแซงกล่าวว่า พระบรมธาตุไม่ได้อยู่ที่หน้าพิภพหรอก ถ้าไม่เชื่อจะลองค้นหาดูก็ได้ พระโสนุตระอรหันต์ เห็นพญานาคราชบ่ายเบี่ยงเช่นนั้น จึงใช้กำลังฤทธิ์เหนือไตรโลกธาตุ เอามือล้วงปากพญานาคอัญเชิญพระบรมธาตุออกมาจากท้องท้าวมหากาลได้โดยง่าย สำหรับพญานาคที่มีชื่อเสียงดีเด่นอยู่ในพระไตรปิฎกท่านถัดไปก็คือ พญามุจลินนาคราช อาศัยอยู่ในสะโบกขรณีใกล้กับต้นจิก เรื่องของท่าน มีขึ้นหลังพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วถึงสัปดาห์ที่หก พระองค์ประทับนั่งอยู่ภายใต้ต้นจิก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าต้นมุจลิน ซึ่งยืนต้นอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ขณะที่พระองค์ทรงประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่นั้น ฝนเกิดตั้งเค้าแล้วเทลงมาอย่างหนัก พญานาคมุจลิน ออกจากที่อยู่มาเห็นเข้า ก็นึกรู้ด้วยอำนาจมหิทธิฤทธิ์ว่า ผู้ที่นั่งอยู่ใต้ต้นจิก คือสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาเอกแห่งไตรโลกธาตุ พญามุจลินนาคราชจึงดำริว่า ฝนและลมหนาวตลอดจนสัตว์ทั้งหลาย เช่นเหลือบยุงริ้นไร อย่าได้ถูกต้องพระวรกายพระพุทธองค์เลย ว่าแล้วก็เลื้อยปราดมาม้วนขนดเป็นเจ็ดรอบ พร้อมแผ่พังพานปกปักรักษาพระพุทธองค์จากสายฝนลมหนาวและสัตว์ทั้งหลาย ครั้นผ่านไปเจ็ดวัน พระพุทธองค์ทรงออกจากการเสวยวิมุตติสุข ฟ้าฝนก็หยุดตกแล้ว พญานาคราชได้คลายขนดออกจำแลงร่างเป็นมานพหนุ่มเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศาสดา พระพุทธองค์จึงทรงเปล่งพุทธอุทาน มีใจความว่า ความสุขที่แท้เกิดจากการไม่เบียดเบียนกันและกัน ถัดมาเป็นพญานาคของชฎิลสามพี่น้อง ผู้เลื่อมใสลัทธิบูชาไฟ กล่าวคือ หลังจากพระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน หลังจากนั้นพระองค์ เสด็จไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งที่ตำบลแห่งนี้นี่เอง พระองค์ทรงพบพญานาคตนหนึ่ง อาศัยอยู่ในโรงไฟใกล้กับสำนักของชฎิลสามพี่น้อง อันเป็นสำนักของสดินผู้พี่ใหญ่ ชื่ออุรุเวลกัสสปะ มีบริวารห้าร้อยคนตั้งสำนักอยู่ที่ต้นน้ำพี่กลางชื่อนทีกัสสปะ มีบริวารสามร้อยคน ตั้งสำนักอยู่ที่คุ้งน้ำ คือบริเวณหัวโค้งของแม่น้ำส่วนน้องคนเล็กชื่อขยากัสสปะ มีบริวารสองร้อยคน อาศัยอยู่ที่ท้ายน้ำ ทั้งสามชฎิลนี้เป็นเจ้าของลัทธิบูชาไฟ โรงไฟของพวกชฎิล มีพญานาคตนหนึ่งพักอาศัยอยู่ สามพี่น้องให้ความเคารพนับถือ และนอบน้อมต่อพญานาคตนนี้มาก นามของพญานาคไม่ปรากฏอยู่ในพระธรรมคัมภีร์ไตรปิฎก บอกแต่เพียงว่าเป็นพญานาคที่ดุร้ายมาก มีมหิทธานุภาพมหาศาล ถ้าหากมีคนแปลกหน้าบุกรุกเข้าไปอยู่ในโรงไฟ พญานาคจะแผงฤทธิ์เล่นงานถึงแก่ความตาย เย็นวันนั้นพระพุทธองค์เสด็จมาโปรดอุรุเวลกัสสปะผู้เป็นพี่ใหญ่ก่อน ทรงมีพุทธประสงค์จะพักค้างแรมด้วยสักคืน ฝ่ายอุรุเวลกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิต้องการลองดี จึงแซงกล่าวว่าที่พักของเราไม่ว่าง ถ้าต้องการพักค้างแรม ก็ต้องไปอาศัยอยู่ในโรงไฟ แต่บอกเสียก่อนว่าที่นั่นมีพญานาคดุร้ายอาศัยอยู่ ท่านจะยินดีเข้าไปพักหรือไม่ก็สุดแท้แต่ใจเถิด พระบรมศาสดาตรัสว่า ยินดีจะพักอยู่ในโรงไฟ แล้วเสด็จเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้น อุรุเวลกัสสปะรำพึงขึ้นในใจว่า สมณะผู้นี้คงไม่มีชีวิตอยู่ถึงรุ่งเช้า เพราะพระผู้เป็นเจ้าของเรา จะประทุษร้ายจนถึงแก่ความตายเป็นแน่ ฝ่ายพญานาคผู้ดุร้าย ออกจากที่เร้นกาย มาพบเห็นพระพุทธองค์ทรงประทับเจริญสมาธิอยู่ ก็บังเกิดโทสะจริตแรงกล้า ใช้วิปากะชาลิต อันเป็นอิทธิฤทธิ์ที่มีขึ้นเองตามธรรมชาติของพญานาค พ่นหมอกพิษเข้าใส่ผู้มาเยือนทันที แต่ด้วยพุทธานุภาพ หมอกพิษนั้นหวนคืนกลับมาเล่นงานพญานาคเสียเอง จนแปลเปลี่ยนเป็นงูน้อยสิ้นฤทธิ์หมดเดชในบัดดล วันรุ่งขึ้นอุรุเวลกัสสปะนึกกระหยิ่มว่า สมณะผู้นั้นคงย่อยยับด้วยพลังอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าไปแล้วเป็นแน่ แต่เมื่อไปตรวจดูที่โรงไฟ กลายเป็นพญานาคสิ้นพิษสง มีสภาพเป็นงูน้อยขดอยู่ในฝาบาทของพระบรมศาสดา ทำให้เจ้าแห่งลัทธิบูชาไฟ เกิดอัศจรรย์ใจเป็นล้นพ้น ต่อมายังได้พบเห็นพุทธาปาฏิหาริย์อีกหลายครั้ง จึงบังเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ขออุปสมบทในพระศาสนา และไม่นานต่อมาน้องชายทั้งสองพร้อมทั้งบริวาร ก็เข้ารับการอุปสมบทด้วย ในที่สุดบรรดาชฎิลทั้งหมดก็สำเร็จธรรมวิเศษเป็นพระอริยบุคคลองค์อรหันต์ หมดกิเลสทั้ง หนึ่งพันสาม รูป พญานาคราชอีกตนหนึ่งซึ่งอุบัติขึ้นก่อนสมัยพุทธกาล นามว่าท้าวเอรักบัตนาคราช อาศัยอยู่ในแม่น้ำคงคา เคยบวชเป็นภิกษุในพระศาสนา ของพระพุทธเจ้าในอดีต แต่เผอิญทำศีลวิบัติเพียงหนึ่งข้อ จึงต้องมาอุบัติเป็นพญานาค เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อครั้ง พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ มีภิกษุรูปหนึ่ง จำพรรษาอยู่ในถ้ำติดชายทะเล รักษาศีลบำเพ็ญสมาธิอย่างเคร่งครัด อยู่ต่อมาท่านมีกิจต้องไปทำ ต้องนั่งเรือไปอีกฟากฝั่งหนึ่งเมื่อถึงที่หมายกำลังจอดเรือก้าวขึ้นฝั่ง จู่ๆมีคลื่นใหญ่มากระทบลำเรือทำเอาหวิดล่ม ท่านเผลอตัวยื่นมือไปฉุดคว้าตะไคร่น้ำเพื่อยึดไว้ไม่ให้เรือโคลงเคลง เป็นเหตุให้ตะไคร่น้ำขาดออกจากกัน ท่านขึ้นฝั่งทำกิจนั้นแล้วเสร็จ ก็ย้อนกลับไปบำเพ็ญสมณธรรมที่เดิม วันหนึ่งมีโรคร้ายเกิดกับท่านอย่างปัจจุบันทันด่วน ก่อนมรณภาพท่านหวนนึกถึงกรรมที่เคยทำไว้ในอดีต ทราบว่าเคยทำตะไคร่น้ำขาดจากกัน ซึ่งผิดวินัยสงฆ์ในข้อห้ามพรากของเขียว และท่าน ยังไม่ได้แสดงอาบัตินั้นแก่ภิกษุรูปใดเลย เนื่องจากจำพรรษาอยู่ในถ้ำลี้ลับเพียงรูปเดียว เมื่อสิ้นใจ ก่อนจะได้มีโอกาสแสดงอาบัติ การมีความผิดวินัยสงฆ์จึงติดตามท่านไปด้วย ต้องไปชดใช้กรรมด้วยการอุบัติเป็นพญานาคหนึ่งพุทธทันดร หนึ่งพุทธทันดรนานเท่ากับพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว มีช่องว่างของเวลาขณะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ยังไม่ได้อุบัติขึ้น แต่ด้วยอำนาจของการที่เคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การเป็นพญานาคของท่านจึงมีความสุข คล้ายเทวดามีนามว่าเอรกบัตนาคราช ด้วยมีรูปร่างลักษณะเหมือนตะไคร่ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ ขณะอยู่ที่วังบาดาล ท่านได้นางนาคีตนหนึ่งชื่อวิกาเป็นคู่ครอง นางให้กำเนิดธิดาตนหนึ่งนามว่ามานวิกา ระหว่างเสวยทิพย์สมบัติอยู่ในวังบาดาล พญานาคราช ก็เฝ้าคอยฟังข่าวการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อยู่ตลอดเวลา เมื่อครบหนึ่งพุทธทันดร เจ้าชายสิทธัตถะสำเร็จธรรมวิเศษเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ฝ่ายพญานาคซึ่งทุกๆครึ่งเดือน จะแผ่พังพานโผล่ขึ้นเหนือน้ำ ให้นางมานวิกาธิดาสาว ยืนอยู่บนพังพานนั้น เพื่อขับขานเพลงเป็นปริศนาธรรม โดยตั้งกติกาว่า ใครร้องเพลงแก้ปริศนานี้ได้ นางจะยอมเป็นภรรยาและมอบสมบัติทุกอย่างให้แก่คนคนนั้น มหาชนจำนวนมากได้แห่ไปดูเหตุการณ์มหัศจรรย์นี้ มีบัณฑิตหลายคน ได้พยายามร้องเพลงแก้ เพราะหวังจะได้ธิดาพญานาคเป็นภรรยา แต่ไม่มีใครสามารถแก้ปริศนาธรรมนั้นได้เลยสักคนเดียว คราวหนึ่งพระพุทธองค์ทรงใช้พุทธญาณตรวจดูความเป็นไปของสัตว์โลก ปรากฏว่าท้าวเอรกบัตนาคราชอยู่ในข่ายพุทธญาณ และทรงทราบว่ามานพหนุ่มชื่ออุตระ จะได้เป็นคู่ครองของธิดาพญานาค อีกทั้งมีคุณสมบัติที่พร้อมจะบรรลุธรรมวิเศษชั้นโสดาบันด้วย พระองค์จึงเสด็จไปประทับอยู่ณโคนไม้ ที่อุตรมานพต้องเดินผ่านเพื่อไปยังริมฝั่งแม่น้ำ พระองค์จึงตรัสเรียก เพื่อสอนเพลงแก้ปริศนาธรรมให้แก่มานพหนุ่ม เมื่อเขาน้อมจิตฟังบทเพลงของพระบรมศาสดาตั้งแต่ต้นจนจบ อุตรมานพก็บรรลุโสดาบัน ครั้นได้เวลาอันสมควรก็ถวายบังคมลา มุ่งหน้าไปสู่ริมแม่น้ำอันเนืองแน่นไปด้วยมหาชน ที่พยายามหาเพลงมาร้องแก้ เพลงปริศนาธรรมของพระธิดาพญานาค มานพหนุ่มเฝ้ารอจนสบโอกาส ก็ออกไปขับขานเพลงที่ร่ำเรียนมาจากพระพุทธองค์ ฝ่ายท้าวเอรกบัตนาคราช ซึ่งแผ่พังพานฟังอยู่ใต้ผิวน้ำ ได้ฟังเพลงแก้แล้วทราบทันทีว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อุบัติขึ้นมาในโลกแล้ว เอาขดดหางฟาดท้องน้ำด้วยความปิติยินดีทำให้เกิดเป็นคลื่นลูกใหญ่ กวาดเอามหาชนที่ยืนอยู่ใกล้ตลิ่ง พลัดหล่นลงไปในแม่น้ำเป็นอันมาก ทันใดนั้นเองท้าวเอรกบัตนาคราช ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่ ก็ใช้พังพานอันมหึมา แบกฝูงชนที่พลัดตกแม่น้ำขึ้นสู่ฝั่งอย่างปลอดภัย หลังจากนั้นก็จำแลงแปลงร่างเป็นมนุษย์ นำธิดาคือนางมานวิกา ไปยกให้เป็นคู่ครองของอุตรมานพทันที เมื่อทราบจากมานพหนุ่มว่า พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่โคนต้นซึก พญานาคในร่างมนุษย์ก็รีบเข้าไปเฝ้าเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบประวัติของตน ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันดังได้กล่าวไปแล้วในตอนต้น ต่อไปจะกล่าวถึง พญานาคผู้มีฤทธิเดชยิ่งใหญ่มหาศาลไร้เทียมทาน ถึงขั้นถูกจารึกนาม อยู่ในพุทธชัยมงคลคาถาที่เจ็ด ว่าด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ ที่ทรงมีพุทธานุญาตให้อัครสาวกเบื้องซ้าย คือพระมหาโมคคัลลานะ ไปปราบพญานันโทปะนันทนาคราช จนได้ชัยชนะ เรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่ง พระบรมศาสดาพร้อมด้วยสงฆ์สาวกห้าร้อยรูป เสด็จไปโปรดมหาชนในแถบถิ่นชนบท ต้องผ่านป่าดงดิบเต็มไปด้วยสัตว์ดุร้ายนานาชนิด จึงเสด็จไปทางอากาศ ซึ่งต้องผ่าน ที่อยู่อาศัยของพญานาคผู้เป็นมิจฉาทิฐิ ฝ่ายพญานาคราชเห็นพระบรมศาสดาและสงฆ์สาวก ลอยมาบนนภาอากาศก็ติเตียนอย่างหยาบช้า สมณะพวกนี้ถือดีว่า เข้าฌานแล้วเหาะเหินเดินอากาศได้ บังอาจเหาะคาบนิวาสถาน ปล่อยให้ธุลีที่ติดอยู่กับฝ่าเท้าปลิวมาใส่ศีรษะเรา เห็นทีจะต้องสั่งสอนเสียให้เข็ดหลาบ ดำริขึ้นอย่างนั้นแล้ว พญานาคราชผู้หยาบช้า ก็เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้า เนรมิตสังขารให้ใหญ่มหึมายิ่งกว่าภูเขา โอบรัดเขาพระสุเมรุด้วยขนดเจ็ดรอบ แล้วแผ่พังพานพร้อมพ่นหมอกไอพิษ ให้มืดมนไปทั่วท้องนภาอากาศ หมายใจจะให้หมอกควันอันมีพิษแรงร้าย ทำลายพระเนตรและจักษุของสงฆ์สาวก จะได้เกิดทุกขเวทนา แล้วพากันลงจากอากาศเพื่อขอขมาลาโทษตน ขณะที่ท้องฟ้าเกิดวิปริตผิดอาเพศ และภิกษุทั้งหลายทูลถาม พระบรมศาสดาทรงตรัสเฉลยว่า เป็นด้วยพญานันโทปะนันทนาคราชแสดงอานุภาพ ฝ่ายพระรัฐบาลอรหันต์เถระเจ้ารู้เช่นนั้น จึงทูลอาสาไปปราบพญานาคมิจฉาทิฐิ ทว่าพระบรมศาสดาทรงห้ามไว้ ยังมีพระอรหันต์ที่มีสังฆานุภาพมากอีกหลายรูป อาทิเช่นพระราหุลอรหันต์เถระเจ้า ทูลอาสาไปกำราบพยศพญานาคร้าย พระองค์ก็ทรงตรัสห้ามไว้เช่นกัน ต่อเมื่ออัครสาวกเบื้องซ้าย คือพระมหาโมคคลานะเถระเจ้า ซึ่งได้รับยกย่องว่าเลิศกว่าภิกษุใดในฝ่ายมีฤทธิ์ ทูลขอโอกาสบ้าง คราวนี้พระพุทธองค์ทรงมีพุทธานุญาต แต่ก็ทรงกำชับมิให้ประมาท บัดนั้นพระเถระผู้เลิศในทางมีฤทธิ์ ได้เนรมิตรูปสังขาร ให้แปรเปลี่ยนเป็นพญานาคมหายักษ์ มีขนาดใหญ่กว่าพญานาคมิจฉาทิฐิถึงหนึ่งเท่า พุ่งปราดไปโอบรัดร่าง พญานันโทปะนันทนาคราช ด้วยขนดถึงสิบสี่รอบ จนร่างแทบบี้แบนแหลกลานไปกับเขาพระสุเมน สร้างความอึดอัดทุกขเวทนาให้แก่นาคราชร้ายยิ่งนัก เนื่องจากพลังวังชาเป็นรองพญานาคจำแลงอย่างเทียบกันไม่ได้เลย พญานาคผู้หยาบช้า จึงแว้งศีรษะกลับมาพ่นควันพิษใส่พระเถระ แต่พระเถระก็แผ่พังพานบังไว้ แล้วพ่นควันพิษอันมีปริมาณและพิษที่ร้ายแรงกว่ากลับคืนไปบ้าง พญานาคร้ายต้องพิษนั้น ได้รับความเจ็บปวดเหลือจะทานทนไหว พลิกกายตั้งท่าจะหลบหนี พระเถระจึงแปลงร่างเป็นพญาครุฑตัวใหญ่มหึมาคับฟ้า ใช้กรงเล็บตะปบจับพญานาคร้ายเอาไว้แน่นกระชับจะบีบก็ตายจะคลายก็รอด จนพญานาคผู้หยาบช้าละพยศ ขอยอมแพ้แต่โดยดี เมื่อรู้แน่ว่าพญานันโทปะนันทนาคราชยอมศิโรราบด้วยใจจริง พระมหาโมคคลานะเถระ ก็นำตัวมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา โดยจำแลงร่างมาในสภาพมานพหนุ่มรูปงาม พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรด จนพญานันโทปะนันทนาคราชบังเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ปฏิญาณตนต่อหน้าพระพักตร์ว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพระพุทธเจ้า จะขอนับถือคุณพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าเป็นสรณะที่พึ่งไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เป็นอันว่าพญานาคที่มีบทบาทสำคัญ ถึงขั้นถูกจารึกไว้ในพระธรรมคัมภีร์ไตรปิฎก ได้ถูกนำมาเผยแพร่อีกคำรบหนึ่ง พญานาคมีอยู่จริง เนื่องจากพระไตรปิฎกถูกจารึกขึ้นโดยพระอรหันต์ห้าร้อยรูป ซึ่งทุกรูปเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของความสัตย์จริง ถ้าพญานาคไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกเลย พระอรหันต์ทั้งหลายจะไม่เอ่ยถึง ประวัติความเป็นมาของพญานาคอย่างเด็ดขาด